โอ้ยไอ้ซึม มึงมาอย่างป่านนี่ โดนกักหน้าโรงเรียนแน่เลยเมื่อกี้นี่ใช่ไหม เราจะไม่เยาะเย้ยถักถางเขาเนาะทุกคน พวกที่มาสายจะชอบโดนกักที่หน้าโรงเรียนสองสามสี่ สองสามสี่ สองสามสี่ เบ้าปับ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  แดน พ่อไอ้ซึมมั่ว
พี่เซิน
ครับผมสวัสดีผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผมประถมอินดี้คลิปนี้จะพามาดูการบริหารจัดการวงของเรานะครับเดี๋ยวพามาดูว่าเช้าเช้านี้ประถมอินดี้ของเรามีวงอะไรบ้างที่ต้องทำหน้าที่นะครับอันดับแรกเลยก็คือที่อยู่ในห้องนี้ก็จะเป็นทีมงานวงดนตรีลูกทุ่งนะครับนะที่ซ้อมกันเช้ากลางวันและเย็นนะครับสมาชิกทีมงานของเราก็แบ่งมาจากวงดุริยางค์แล้วก็มีคนนอกเข้ามาคนหนึ่งนะครับ คนที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะครับไม่รู้มาได้ไงนะครับก็มีไม่ใช่วงดุริยางค์มาอยู่ด้วยคนหนึ่งนะครับก็จากการที่เขาคัดตัวเข้ามาเป็นพิเศษนะครับนะก็เป็นนักร้องนะครับที่เหลือก็เป็นนักดนตรีดุริยางค์หมดเลยนะครับนักดนตรีดุริยางค์นี่คุณหมูก็จะดูความสามารถนะครับดูความสามารถดูเชิงแต่ละคนว่าใครสามารถเล่นอันไหนได้บ้างนะครับอย่างเช่นของก้าวนี่ก็มาตำแหน่งทำเป็ดแล้วก็ปีที่แล้วก็ได้ดีดกีตาร์เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการฝึกให้เขาตีกลองลองตีกลองดูได้เปล่านะปรากฏว่าเขาตีกลองได้นะครับก็เลยอ่ะได้เป็นมือกลองนะครับปีนี้ส่วนบักดอมนะครับข้างหลังนี่บักดอมแม่ด่านะครับผมเขาก็จะไปแอบอยู่ข้างหลังชาวบ้านชาวช่องเขาตลอดนะครับพยายามจะไม่ปรากฏตัวนะครับอยู่ข้างหลังตลอดก็เล่นตำแหน่ง percussion ไปนะครับส่วนบักเฟสครับผม บักเฟสนี่ก็จะได้หลายตำแหน่งนะบักเฟสนี่เขาจะเป็นขี้ดื้อพอสมควรนะครับเขาก็จะซนไปนู่นไปนี่นะครับเล่นกีตาร์ก็ได้แล้วก็เป่าเครื่องเป่านะครับเครื่องเป่าก็ถ้าให้เป่าอะไรน่าจะได้หมดแหละนะเพราะว่าดูจากความขี้ดื้อของเขาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ในเพลงนี้เขาก็ทำหน้าที่ตี percussion ใช่ไหมเออ ตี percussion นะครับทีมเครื่องเป่านี่ก็จะตามความสามารถเขา นะครับว่าใครเป่าอะไรได้นะก็จะดูแววเขาแต่ละคนส่วนฝั่งกีตาร์นี่ก็จะมีอ่า พี่เมย์ปกติเล่นอะไรอยู่นะ เล่นแซกอันโต้นะครับส่วนช่างเบียร์นี่ก็จะเล่นเป็นเครื่อง blast นะครับเดี๋ยวข้างนอกเขาจะปล่อยก่อนเดี๋ยวผมไปรีวิววงข้างนอกก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมารีวิววงข้างในอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะซ้อมต่อได้เลย ข้างนอกอาจจะมีเสียงคุณครูเวนลั่นหน่อยนะเพราะว่าหันลำโพงมาใส่นะเดี๋ยวจะค่อยๆพูดไปนะครับก็พยายามพยายามแบ่งแบ่งหูมาฟังครูหมูแล้วกันนะครับโอเคครูเวนก็จะปล่อยแล้วไม่เป็นไร
กิจกรรม สวดมนต์นะคะโดยวันนี้เป็นอ่านทั้งหมดแยกเข้าชั้นเรียนได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
เย่ โอเคออกมาในช่วงเขาปล่อยแถวพอดีนะครับส่วนวงดุริยางค์ของเรานะครับก็จะเหลือโอ้โหเหลือเยอะเลยนี่ขนาดแบ่งไปเป็นวงลูกทุ่งแล้วประมาณยี่สิบคนนะครับสอง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกเท่าไหร่
เจ็ดหกสี่สิบสองครับ
โอ้โหนี่เป็นไงเป็นไง แจ๋วสุดในวงหัวไวมากเหลือสี่สิบกว่าคนนะครับแล้วก็อยู่ในห้องอีกแสดงว่าเด็กๆเขายังมีความรับผิดชอบกันเยอะมากนะครับดุริยางค์ก็หน้าที่หลักเลยก็จะเป็นกองใหญ่นะกองใหญ่ก็มีพี่ต้นกล้าแล้วก็วินก็ยังอยู่นะครับนะแล้วก็มือฉาบนะครับมือฉาบนี่โดนไล่มาจากไหนเนี่ย <laughs> โดนไล่น่าจะโดนไล่มาจากมือ snare นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็บักฉาบไปเป็น snare นะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นเป็นพี่นะครับการที่ตี snare หน้าเสาธงได้ต้องมีความมั่นใจพอสมควรเนาะมั่นหน้าพอสมควรมั่นหน้ามั่นโหนกนะฮะเขามั่นใจนะครับก็อนุญาตให้เขาตีไปไม่ว่ากัน
ใครมาสายก็มาลงฝากวงตัวเองนะคะ
มือทรอมโบนเหลือคนเดียว อ่ามือทรอมโบนเหลือคนเดียวเป่าได้ไหมเป่าเพลงหน้าเสาธงได้ส่วนนี่เป็นเมโลโฟน เมโลโฟนเหลือกี่คน
อ่าเดี๋ยวพอ
เฮ้ยมาครบเฉยเลย
ห้าปหกจะร้อนแล้วเราทั้งหมด
เออ แต่ว่าเมโลโฟนเรามีสี่ตัวนะมีสี่ตัวก็จัง
อีกน้องคนหนึ่งเขายังเป่าไม่ได้
อ๋อก็ได้หัดให้เขาบ้างไหม
เป็นแถวเหมือนเดิมค่ะอ่ากลับหลังหันมาแล้วก็อยู่บริเวณชายคาวง
หัดดีนะโอเค นี่ครับเมโลโฟนเหลือ เหลือสามตัวนะครับแล้วก็
ค่ะไม่แตก
คลาริเนตเหลือกี่ตัว
อ่า
เหลือสี่โอ้คลาริเนตก็ยังเหลือแสดงว่าคลาริเนตออกไปแค่คนเดียว
ตรงมาเลยค่ะอ่าเลือก
นะ ไม่คลาริเนตออกไปอยู่วงลูกทุ่งแค่คนเดียวหรือเปล่า อ๋อหรือมีแอบไม่มาบ้าง
เยสด้วย
อ๋อไอเกตไอเกตไอเกตไม่นับ ไอเกตไม่นับมามั่งไม่มามั่งเออส่วนหนูดีนี่เช้าๆนี่ไม่ได้ถ่ายรูปก็มาช่วยวงดุริยางค์ก่อนนะครับประมาณนี้มือทำเป็ดที่เป่าได้ก็ยังมีอยู่นะครับผมนี่มังกือครับมังกือพี่นิวก็ยังอยู่พี่นิวก็มามาเป็นหลักของวงนะครับพี่นิวนี่ตัวตัวเก่งเลยส่วนพี่ฟูนอยู่นี่ครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเครื่องทองกูเป่าดุริยางค์โอ้โห
เครื่องเงินของทีมค่ะ
เหรอ นะแล้วก็ทีมทีมแซกก็ยังอยู่ครบทุก part ทุกลายนะครับส่วนที่เยอะพิเศษก็จะเป็นเมโลเดียนโอ้โหทำไมเมโลเดียนมันอลังมากมายมหาศาลขนาดนี้ ไปดีกว่านะครูเบนเขาไม่เลิกพูดนะครับอ่ะแยกย้ายกลับได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปดูวงลูกทุ่งกันครับผม ก็เราต้องฝึกให้เด็กๆเขาได้รับผิดชอบตัวเองได้นะครับเราเราจะไม่คุมนะครับจริงๆคุมก็ได้คุมก็เด็กๆก็จะมีคุณครูที่เป็นหลักให้อยู่แต่ว่าก็คือไม่คุมก็ได้นะครับเด็กๆเขาสามารถดำเนินการได้เองเลยนะครับเขารู้ว่าตรงไหนตรงไหนควรเล่นอะไรแล้วก็ควรปฏิบัติตัวยังไงเราก็ตั้งสร้างข้อตกลงกันให้มันดีก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยให้เขาได้ ได้ดูแลตัวเองนะครับ นี่หลังจากที่เล่นหน้าเสาธงเสร็จพวกเขาก็จะมา ล้างอุปกรณ์ของตัวเองนะครับ โดยที่เราก็จะมีอ่างมีกะละมังของเรา นะอันนี้เป็นที่ล้างปากล้างมือนะครับ ส่วนขยะที่มันเยอะๆเนี่ยเพราะว่า ช่วงนี้เราประสบปัญหาขาดแคลนภารโรงนะครับใครที่มีความสามารถในการเป็นภารโรงไม่เอาแบบงานไม่สู้อะไรเนี่ยไม่ต้องมานะครับบอกเลยว่าโรงเรียนนี้งานไม่สบายใครที่มีความสามารถทางด้านการช่างหรือหรืออยากทำงานเป็นนักการ มาได้เป็นงบจ้างจากเขตนะครับไม่ใช่งบจ้างโรงเรียนนะงบจ้างจากเขตผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น เก้าพัน บาทนะครับแล้วก็โรงเรียนก็จะสมทบให้อีกจำนวนหนึ่งนะเพื่อให้นักการเขาอยู่ได้นะครับแต่ว่านักการที่ออกไปเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเขาได้ภรรยาเป็นแม่ค้าแล้วเขาก็เลยเฮ้ยเขามีกิจการเป็น เป็นส่วนตัวเขาก็เลยออกไปขายของน่าจะสะดวกกว่าอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้เราก็เลยขาดแคลนนักการภารโรงนะครับนะอ่าก็มีแม่บ้านอยู่คนหนึ่งที่ดูแลทั้งโรงเรียนเขาดูแลไม่ทันนะครับขยะก็เลยเยอะเป็นพิเศษนะครับประมาณนี้ก็ฝากนะครับใครที่สนใจตำแหน่งก็มาติดต่อผอ.ได้นะไม่ต้องมาคุยกับครูหมูนะครับไม่เอาคนฝากคนนู้นนะต้องการคนที่สู้งานจริงๆนะครับ โอ้ยไอ้ซึม มึงมาอย่างป่านนี่ โดนกักหน้าโรงเรียนแน่เลยเมื่อกี้นี่ใช่ไหม ไอ้ซึมมาแล้วนะครับผมว่าแล้วทำไมมาช้าโดนกักหน้าโรงเรียนนะเพราะว่าพวกที่มาสายเราจะไม่เยาะเย้ยถักถางเขาเนาะทุกคน พวกที่มาสายจะชอบโดนกักที่หน้าโรงเรียนว่า แกะไม่ออกเอาให้ให้พี่ซึมแกะให้พี่ซึมพี่ซึมเขาเซียน แล้วแล้วผมก็ไม่ทำมาแล้วโดน โดนกักหน้าโรงเรียนแล้วโดนครูประจำชั้นตบอีกแน่เลยเนี่ย หลายคดีนะวันนี้ อ่าหลังจากที่ดุริยางค์เขาเลิกแถวแล้วเขาก็จะมาเก็บ ปีนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงครูหมูไม่ได้จัดเมโลเดียนไว้ข้างนอกนะครับเดี๋ยวว่างๆก็ว่าจะจัดไปอยู่นะครับนะพวกเขาก็จะมาชุลมุนในห้องนี้กันอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นไรอบอุ่นดีนะครับอยู่แบบนี้เบียดเบียดแย่ๆกันแบบนี้แหละเฮ้ยไอ้สึมมาเว้ย ไอ้สึมมันโดนกับกักหน้าโรงเรียนเมื่อกี้นี่
ทำไมอ่ะ
มันชอบทำหน้าเงี้ย
ไอ้สาย
มันชอบทำหน้าซึมๆแบบนี้ เออนั่นแหละมันนั่นนั่น
นี่พี่เชิญ
อีซึม
มาแล้ว พี่เปิดไม่อยู่
อะไรนะอีอะไรนะ
พี่เชิญ แล้ว
อย่าอย่าเรียกอีซึมอย่าเรียกไม่สุภาพ เรียกไม่ใช่ซึม
สองชื่อแล้ว
อะไรครับ
พี่ดาพี่ดาไม่มาพวกเราอะค่ะคือ
อะไรนะขาดซึม โอ้เฮ้ยเออเออเลื่อนออกมาเลยลูกเลื่อนออกมา นี่ครับบักเฟสเป็นทุกอย่างนะครับผมเป็นยันพะโลงครับผม ในขณะที่คนอื่นกำลังนั่งมึนงงกันอยู่นั้นบักเฟสต้องจัดการเรียบร้อยได้นะครับ พี่นิวน้องๆพอจะเป่าได้บ้างไหมพอที่จะช่วยเราได้
เป่าได้ครึ่งเพลงค่ะ
ใครใครเป่าได้เครื่องเพลง
บางทีหนูกับโน้ตก็สอนไป
เหรอเอาเอามังกรดีกว่ามังกรพอจะเป่าอะไรได้บ้างเนี่ย
ปานกลางค่ะ
ปานกลางโอ
ปานกลางเกือบหมดเลยค่ะ
้ ปานกลางเกือบหมด หมายถึงว่าเป่าไม่ได้เกือบหมดเลย อ่าเอาซ้อมต่อซ้อมต่อซ้อมเพลงเร็วซ้อมเอาจังหวะซ้อมเอาความเคยชิน
พร้อมยังพร้อมยัง เร็ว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 
เนี่ยดูดูถ้าเกิดครูหมูไม่สั่งเขาก็จะเขาก็จะควบคุมกันเองนะครับเรามีเรามีหัวหน้าวงนะครับเรามีหัวหน้าวงที่ชื่อพี่ไหลนะครับพี่ไหล เรามีหัวหน้าวงหนึ่งที่ชื่อชื่อชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ เอาจริงๆปาล์มเอาจริงเรียกมา
เขาลืมค่ะ
อย่าไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปมองหน้ามัน สามสองหนึ่ง
พี่แฮปปี้
โอ้ ไม่ใจเลยปาล์มเอ้ย เอาเอาไป ตัดให้ขาดตัดให้ขาด คุมจังหวะ อย่ายืดอย่ายืด อย่ายืดอย่ายืด เย็บเย็บช้าแล้วอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า รักษาจังหวะไว้รักษาจังหวะไว้ ไม่ได้หยุดอ่าตรงนี้เลยกองต้องต้องต่อเนื่องส่งให้ตรงจังหวะตึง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 แทม แทมแทมอ่าเหยียบกระเดื่องคุมไปสองสามไปแท แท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  แทแท ตีให้ขาดตีขาดตีให้ทันจังหวะ สองสามสี่ สองสามสี่สองสามสี่สองสามสี่ เบ้าปับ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  เจ็ด พ่อไอ้ซึมมั่ว ตื่นก็สายยังโอ้โห ดูเพื่อนเขาตื่นเช้าเนี่ยเขาน่าจะจูนสมองไม่ทันมากกว่าเพราะว่าเขาพักผ่อนน้อยเองตื่นสายอยู่คนเดียวเองเป็นอย่างเงี้ยเนาะเสียเวลามากเลยกับคนพันเนี้ย เออไม่น่ามีคนแบบนี้อยู่ในวงเลย แย่ป่ะ โอเคประมาณนี้นะครับนะสรุปไอ้ซึมมาสาย ก็คือวงดนตรีเรามีอยู่หลายวงดีว่าไม่ได้ทำวงดนตรีไทยด้วยนะเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนใหญ่นะครับนะก็มีครูครบครบเอกนะเอกดนตรีไทยก็มีนะครูหมูก็รับผิดชอบดนตรีสากลจริงๆครูหมูทำดนตรีไทยได้นะครับนะก็เคยทำวงดนตรีไทยอยู่สมัยที่สอนอยู่มัธยมแต่ว่าอ่าของเด็กมัธยมเนี่ยเขาเราต่อเพลงให้เขาแล้วเขาก็ไปต่อกันเองได้เลยแบบคือคือปล่อยได้เลยทั้งสัปดาห์สอนหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยได้เลยทั้งสัปดาห์เพราะว่าเขาไปสอนกันเองได้ถ้าเกิดว่าเราทำวงดนตรีไทยด้วยทำดุริยางค์ด้วยวงลูกทุ่งด้วยแล้วยังมีแตรวงอีกเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยอู้ตายบอกเลย นะเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้เอาแค่ไหวนะครับโชคดีที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนใหญ่แล้วก็มีครบเอกนะครับก็มีครูดนตรีไทยอยู่ห้องข้างๆเนี่ยเขาก็ทำวงดนตรีไทยอยู่นะประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะสำหรับทีมงานประถมอินดี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เขาเรียกอะไรคอมเมนต์เชิงบวกนะครับนะไม่ต้องชื่นชมก็ได้นะไม่ต้องอวยกันก็ได้แต่ว่าคอมเมนต์เชิงบวกหรือไม่ก็ติชมกันได้นะครับตามที่ท่านเห็นสมควรเนาะยังไงก็เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ไงไม่ไงอย่างไม่ไงอย่าง
ไม่สิ
ไม่ไงซึม
อะไร อะไร